สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา test วัดแบตนะครับ เป็นตัวของร้าน ANS นะครับ คือตัวที่ผมถือนี่นะครับ ตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นนะครับ คือเราสามารถเลือก S จำนวนแบตเตอรี่เราใช้ได้นะครับ ตัวที่ผมถือเนี่ยเป็นของฟอสเฟตนะครับลิเธียมฟอสเฟตนะครับผม ก็จะเลือกได้ 4S 5S 6S นะครับ ด้านหลังเราไม่ต้องเลือกนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่มีชื่อ ANS นะครับ ไม่ต้องเลือกด้านหลังนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้ 4S ใช่ไหมครับ ผมก็บัดจีให้ตะกั่ว2จุดนี้นะครับมาถึงกันแค่นั้นเองครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ที่ใช้งานนะครับ ก็แค่ต่อไฟบวกลบตรงนี้นะครับ ไปใช้งานนะครับ บวกลบตรงนี้นะครับ บวกก็ผ่านสวิตช์นะครับผมแล้วสวิตช์ก็ไปหาแบตนะครับ ส่วนลบก็วิ่งหาลบเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา test ให้ดูนะครับ สเกลการใช้งานแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องบัดกรีด้านหลังนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ แค่เราเลือกด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสาธิตให้ดูนะครับ ไล่ S ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ 4S 5S 6S นะครับผม โอเคนะครับ เริ่มนะครับ นี่ไฟ 11.4 โวลต์นะครับ วัดแบตยังไม่ทำงานนะครับ ผมก็จะปรับไฟขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเริ่มทำงานนะครับที่ 12.5 โวลต์นะครับ ผมก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นสเกลสูงสุดแล้วนะครับ ของแบตฟอสเฟต 4S นะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยน S นะครับ ไปใช้ตัว 5S นะครับผมก็จะเอาตะกั่วส่วนตรงนี้ออกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไปแตะตัว 4S ถึงกันนะครับ คือเราต้องปลดทีละสเกลนะครับ ปลดทีละอันออกนะครับ ผมปลดออกนะครับ ผมก็จะไปใช้ตัว 5S แทนนะครับ ทีนี้มันดับไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่า มันเปลี่ยนสเกลไปแล้วนะครับ มันไปใช้ตัวฟอสเฟต 4S แทนนะครับ ผมจะเร่งไฟขึ้นไปเรื่อยเหมือนเดิมนะครับ มาแล้วครับฟอสเฟต 5S นะครับ ทีเนี้ยผมไม่ได้ใช้ 5S ผมจะใช้แบตฟอสเฟต 6S นะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ ปลดสเกล 5S ออกนะครับ แล้วไปใส่ตรง 6S แทนนะครับ ทีนี้ก็คือ วัดแบตพร้อมใช้งานสำหรับฟอสเฟต 6S แล้วนะครับ ผมก็ค่อยๆ จ่ายไฟเข้าไปนะครับ นะครับ นี่ครับ ก็คือเป็นการใช้งานวัดแบตของร้าน ANS นะครับผม ที่เป็นตัวเลือก S ได้นะครับ นี่นะฮะ ที่เป็นตัวเลือก S ได้นะครับ ก็หลักการใช้งานก็ตามคลิปที่ผมได้สาธิตให้ดูเลยนะครับ แค่เลือก S ด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับ สวัสดีนะครับที่เข้ามารับชม